สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Pet Simulator 99 กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วแหละ Rebirth ครั้งที่ 3 ซึ่งการ Rebirth นี้ก็จะมากับการอัปเดตครั้งที่ 5 ตรงนี้เลยนะครับก็อัปเดตมาสักพักแล้วล่ะผมเพิ่งมาเล่นเนาะมี Rebirth ครั้งที่ 3 area ใหม่สัตว์เลี้ยงใหม่ดูนี่นั่นก็มาดูแล้วกันนะมันเยอะมากมินิเกมก็มีมาใหม่ทั้ง 4 อัน ก็คงไม่แปลกหรอกเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้อัปเดตทุกๆอาทิตย์นะจะเป็นการอัปเดตประมาณอัป patch อะเหมือนเกมใหญ่ๆอื่นๆนะครับที่เขามีการอัป patch ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยที่จะมาเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งก็แล้วแต่กันไป ผมคิดว่าเขาก็น่าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ จากตอนแรกมีถึงแค่ 74 อัปเดตมาครั้งที่ 5 ไปแล้วครับ 99 โอ้ยโคตรเยอะนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นในคลิปนี้ไปจนถึง area ที่ 99 ได้เลยหรือเปล่า แต่คงไปไม่ถึงหรอกต้องเล่นหลังไมค์เอามาเดี๋ยวไปเปิดโซนใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ซื้อมาเรียบร้อย อาจจะดูใช้เงินเยอะนะ แต่จริงๆมันใช้ไม่เยอะนะครับ ลองดูได้ที่ area ถัดไปเนาะใช้แค่ 2,000 กว่าแท่งเอง ที่เห็นไปก่อนหน้านี้เป็นหลักแสนเนี่ยก็คือมันเป็นการไอ้นี่ฮะการฟาร์มก่อน แล้วก็ค่อยมาเปิดแบบทีเดียวปุ้ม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 หลาย area แบบเนี้ยมันคือการกันไว้นะครับของผู้สร้างเขาเนาะต้องค่อยๆฟาร์มไปนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่า แต่ว่าผมเห็น relic ตรงนี้ เก็บมา โอ้โห มีเพิ่มถึง 85 เลยเหรอ ให้ตายเถอะสุ่มได้เงางามแบบรัวๆเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอเค นี่ฮะ การเกิดใหม่ครั้งที่ 3 ดูซิว่าให้อะไรมาบ้าง อันแรกนะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยก็คือการที่เราจะได้ของรางวัลสำหรับการได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ส่วนอันต่อมาคือหนังสติ๊ก เอาไว้ยิงบอลลูนฮะ แล้วเราก็จะได้รับของรางวัล ซึ่งบอลลูนหรือว่าลูกโป่งเนี่ยแหละ มันจะอยู่ตามท้องฟ้าฮะ น่าจะมีทั่ว map เลย คิดว่านะ แล้วก็กุญแจสีม่วงนะครับที่ใช้ชื่อว่ากุญแจลึกลับนั่นเอง เอาไว้ปลดล็อก Secret Room ฮะ น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วก็สัตว์เลี้ยงแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มีการสร้างและ save ทีมของสัตว์เลี้ยงของคุณได้ โอเค อันนี้เจ๋งมาก อันนี้ผมชอบ เอาเป็นว่าเราสามารถสร้างทีมสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการได้ ทีมนี้ฟาร์มเพชรนะ ทีมนี้ปลดล็อก area นะ อะไรประมาณนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดู แล้วก็อันต่อมาก็เหมือนกันเลยฮะ เราสามารถสร้างเซตในแบบที่เราต้องการได้ โอ้โห พอผมเห็นของรางวัลแบบนี้แล้ว รู้สึกใจสั่นนิดนึง คือตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะมาปลดล็อก area ไปเรื่อยๆก่อน เพื่อที่จะไปดูมินิเกมฮะ พอผมปลดล็อก area ไปได้สักพักเนี่ยผมก็จะกลับมา rebirth แต่พอเห็นสิ่งที่จะได้จากการ rebirth เนี่ย โอ้โห มันดีมากๆนะ แถมมีกุญแจลึกลับอีกด้วย อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ อ่ะ ผมได้ตัดสินใจแล้ว ผมจะ rebirth เลยแล้วกัน แล้วก็จะรีบปลดล็อก area มาเรื่อยๆ ผมคิดว่าน่าจะทำได้ไม่ยาก เพราะก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้เนี่ย ผมได้ไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาแล้วฮะ นี่เลยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงจากในตู้สูงสุดมั้งนะเพราะผมไปดูจากในตลาดมาเห็นแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างขายกันเยอะ ผมก็เลยไปซื้อมานะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรด้วย อ่ะ มา rebirth เลยแล้วกัน มา บินขึ้นอีกแล้ว rebirth ครั้งที่ 3 โอ้โห unlock แล้วฮะ ดีฮะ ได้หนังสติ๊กฮะ แล้วก็เพชรอีก 50,000 โอ้โห ขอบคุณมาก ได้ไอ้นี่มาด้วย เอ๊ะ มันอ่านว่าไงนะ ฟินาสตาใช่ไหม แต่มันก็ไม่น่าจะออกเสียงแบบนี้นะ ได้ไอ้นี่มาด้วย Lucky Box ฮะ โอเค กดใช้เหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Party Box ก็คือการสุ่มอีเวนต์ น่าจะเป็นการสุ่มมาทั้งหมดเลย ที่มีภายใน map เนี้ย อันนี้ก็ gift ขนาดใหญ่ โอเค ขอบคุณมาก กุญแจ secret ฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าไปปลดล็อกที่ area ไหนนะ Bundle Enchant ฮะ เป็นการสุ่มสมุด Enchant นั่นเอง อันนี้ก็เป็นน้ำยา เป็นการสุ่มน้ำยา โอ้โห มีเยอะจัง สุ่มธงฮะ แล้วก็สุ่มของเล่น โอเค หมดยัง หมดแล้ว โอ้โห เพียบเลย เพียบเลย อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นโทเค็นใหม่ ก็คือเขาน่าจะอิงจากในนี้นะครับ หรือให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เรายังไม่เคยได้นั่นแหละ เป็นแค่สัตว์เลี้ยงเหรอ น่าจะแค่สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ทำไมผมได้ตั้ง 166 เลยฮะ ผมมีแค่ 140 กว่าเอง อ่ะ ช่างมันแล้วกัน ซึ่งเราสามารถไปรับของรางวัลได้ที่ Index Machine มาดูที่สัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับ นี่เลย เราสามารถจัดทีมสัตว์เลี้ยงของเราได้ งั้นผมขอจัดแป๊บหนึ่ง โอเค ทีมแรกของผมก็จะจัดไว้ว่าเป็นทีมที่ damage ดีที่สุด ส่วนนอกนั้นผมค่อยไปจัดที่หลังแล้วกันเนาะ แล้วก็มีในส่วนของสมุด Enchant ด้วยนะครับ จัดยังไงเอ่ย loadout ก็น่าจะเป็นการ อ๋อ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเราสามารถจัดเซตสมุดที่เราต้องการได้ ในส่วนของตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ แล้วผมก็ได้กล่องนู่นนี่นั่นมาเพียบเลยฮะ เปิดไปเลยแล้วกันเนาะเจ้าพวก bundle เนี่ยของเล่นน้ำยาธงแล้วก็สมุดเปิดให้หมดไปเลย กดไปกดไป โอเค ได้ของเล่นมาก็คงไม่มีอะไรที่แปลกใหม่มั้งงั้นก็ไปเปิดไปเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยธงใหม่ธงใหม่ธงใหม่นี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 ่หากเอาธงนี้ไปปักใน area ที่เราอยู่ สัตว์เลี้ยงจะมีความแข็งแกร่งขึ้น 50% โอ้ไม่แย่ไม่แย่ผมเกือบลืมไปเลย อันนี้ไงหนังสติ๊กนะ ลองใช้ดูสิอ๋อกดเลยก็คือการใช้เลยนะครับ นี่ ตรงนู้นใช่ไหมลูกโป่งตรงนู้นน่าจะใช่นะ ผมสามารถยิงจากตรงนี้ได้เลยหรือเปล่า ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ปลดล็อกโซนไปเลยนี่แหละ ไหนสิข้างบนนู้นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองยิงนะ ยิงแบบนี้ได้ไหมเอ่ยปึ๊บยิงได้ฮะ แต่ยิงไม่โดน เอาไหม โดน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกโป่งตรง area นี้น่าจะไม่เกี่ยวนะ น่าจะเป็นแค่พ็อปของฉากเท่านั้น อาจจะต้องเป็นโซนลึกๆกว่านี้หน่อย โอเค หลังจากนี้ผมจะฟาร์ม area ไปเรื่อยๆแล้วกัน ไปฮะ let's go โอ้ เอ๊ะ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 เอาตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอเนี่ย area ที่ 58 นะครับ อยู่ที่ปราสาทสีม่วงตรงนี้เลยนะ ข้างในมันจะลึกลับแค่ไหน มา เปิดเลย โอ้ โอเค ไป โอ้เป็นวงล้อฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยเป็นกุญแจคริสตัลนะและที่เตะตามากที่สุดเนี่ยคือ 1% ฮะได้ตั้ง50ดอกโอ้โหผมสามารถหมุนได้1รอบมา ดูซิว่าจะได้อะไร โอ้โห 9% ก็ไม่มาพอสุ่มเสร็จก็จะโดนเตะออกมาเลยนะครับแล้วเราสามารถเข้าไปได้อีกไหมอย่าบอกนะโอ้โห เข้าไปได้แล้วอ่ะฟาร์มกันต่อ โอเค เรียบร้อยมาถึงจนได้เอาจริงๆก็ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บเดียว area ต่อไปนะครับใช้ 2,000 ได้ฟาร์มแป๊บหนึ่งเริ่มตึงและรอบนี้ผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับว่าจะปลดล็อกได้ทุก area เพราะว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนแต่ผมขอไปเจอซักมินิเกมหนึ่งแล้วกันแค่มินิเกมเดียวหรือว่าเจออะไรที่มันแปลกๆตาค่อยว่ากันปลดล็อกมา area นี้มีอ๋ออยู่นี่นี่เองเอ๊ะไม่ใช่นี่ อ๋อ คือผมก็ว่าอยู่ว่าไอ้เจ้าที่รับรางวัลของการสะสมสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ในตู้ของมันเองเนี่ยแหละตรงนี้เลยนะครับกดมาสิโอเค ผมเข้าใจแล้วโอ้มีอันนี้ด้วยแม่อยากได้อยู่พอดีเป็นตั๋วที่เอาไว้สร้าง clan เดี๋ยวไว้ผมจะสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วสร้าง clan ดูอันนี้เป็น small box คือเพิ่มช่องเก็บไอเทมเหรอใช่ปะน่าจะใช่นะและดูขายกันอยู่ที่ประมาณ 70,000 ฮะเอาเรื่องมีพวกเพชรแล้วก็เบ็ดตกปลาที่เป็นเพชรน่าสนใจน่าสนใจคือมันน่าสนใจหมดเลย <laughs> ผมไม่รู้นะครับว่าซื้อแล้วหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าจะมีการ reset อะไรค่อยว่ากันปลดล็อกได้อีกแล้ว area ที่77ฮะมีอะไรใหม่ๆด้วยครับข้างหน้านี้ Magic Machine ฮะ โอ้โห ยังไงอะคือเราต้องตามหาเชื้อเพลิงในมินิเกมขุดดินแล้วก็ตกปลาเชื้อเพลิงที่ว่าน่าจะเป็น2อย่างนี้ปะแร่สีม่วงแล้วก็น้ำสีม่วงอันเนี้ยไม่แน่ใจนะแต่ที่รู้ตอนนี้ผมสามารถไปหาเชื้อเพลิงได้ตามมินิเกมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละ มาไปอย่างรวดเร็วฮะเพราะผมใช้ระเบิดนะโอ้โห ปรับอารมณ์ไม่ทัน <laughs> ก่อนเข้าก็จะมีแบบเป็นทางแบบป่าเขาด้วยนะผมชอบมากอันเนี้ยการออกแบบดีไซน์ฉากเนี่ยโอเค area นี้ก็ยังไม่มีอะไรนะแต่ขออีกสักพื้นที่แล้วกันขออีกนิดนึงอยากเจอมินิเกมมาอยากแค่เจอมินิเกมเรียบร้อยจัดมา area ที่49ไม่ใช่79มีเจอแล้วมินิเกมใหม่นะครับเอ๊ะเหมือนจะขุดอีกแล้วนะอย่าบอกนะ โอ้โห โอเคพื้นที่ขุดใหม่แต่ก็ดีฮะไม่ใช่ map เดิมเป็นการสร้าง map ใหม่คือแบบสุดยอดมากอันนี้ผมขอชื่นชมเลยการออกแบบฉากดีไซน์อะไรพวกนี้มันเจ๋งมากอะเจ๋งมากแล้วร้านค้าล่ะมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกระดับใหม่นะทั้งหมดเลยก็ตามนี้เลยนะครับได้เวลาฟาร์มกันอีกแล้ว <laughs> ออกมาก่อนนะผมจะมาดูตรงนี้ฮะในส่วนของพั่วสูงสุดที่ผมมี iron เหรอ ไม่น่าใช่นะหรือว่าเขาปรับใหม่เปลี่ยนดีไซน์ให้มันเป็น iron แต่ผมจำได้ว่ามันไม่น่าจะใช้ iron นะเขาน่าจะปรับใหม่นะครับให้สูงสุดของก่อนหน้านี้น่าจะเป็น iron เดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บหนึ่งเช็คหน่อยเช็คหน่อยนี่ไงเขาน่าจะปรับดีไซน์ใหม่เพราะผมจำได้มันไม่น่าจะใช้ iron อ๋อนี่ไงนี่ไงน่าจะถูกต้องนะเราได้ถังมาแล้วฮะแล้วเราก็ต้องตามหาน้ำเวทมนต์ว่าแต่พื้นที่มันใหญ่กว่าเดิมแฮะโอ้ขุดกันทั้งวี่ทั้งวันอะ <laughs> อ่ะกลับมาที่โซนปกตินะผมจะมาดูอันนี้หน่อยไอ้เจ้าตัวนี้มันผมเคยได้ยินชื่อมันนะอันนี้อีกหนึ่งอันแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันฮะ Lucky Block ที่ผมยังไม่ได้ใช้เนาะเดี๋ยวใช้เลยดีกว่ามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเริ่มจาก Lucky Block ก่อนเลยกดมา ดูสิ โอ้นี่ฮะ Lucky Block ขนาดใหญ่พลังไม่เท่าไหร่นะครับขุดสักพักหนึ่งก็น่าจะเสร็จได้อะไรได้อะไรโอ้โหชีวิต โอ้โหว่าแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ได้ โอ้โหได้เหรียญสุดยอดแต่ก็น่าจะมีได้ item ด้วยแหละมั้งอ่ะมาดูนี้ต่อเลยแล้วกันกดมา อ๋อโอเคมันยังมีเจ้าพวก Lucky Block อยู่นะครับเลยยังใช้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ผมปลดล็อกอีก area ได้แล้วเดี๋ยวปลดล็อกเดี๋ยวไปใช้ area ถัดไปเลยแล้วกันอ่ะกดมา อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหลอยมาแบบนี้เลยตีนานไหมเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆน่าจะให้ของดีละมั้งดูสิได้สักทีสักทีโอ้ อ่ะเมื่อกี้ได้อะไรผมได้อะไร ไม่ได้เหรอ ถามจริงโอเคฮะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะก็น่าจะอัปเดตอะไรไปหลายๆอย่างแล้วแหละที่เป็นการอัปเดตหลักๆของเกมก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม